รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ในยุคที่วิทยาศาสตร์ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่เพียงแค่ห้องทดลอง แต่การนำทุกองค์ความรู้จากงานวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์ไปใช้จริง เป็นสิ่งสำคัญอย่างมาก โดยเฉพาะงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คน อาจารย์ดรทิติสุทธิยุทธ อาจารย์ภาควิชาพฤกษศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผู้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดล แผนกวิทยาศาสตร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นผู้หนึ่งนะคะที่สนใจศึกษาวิจัยเกี่ยวกับสรีรวิทยาของพืช รวมถึงการปรับปรุงพันธุ์โมเลกุลในพืชสวน และพืชสมุนไพรไทย ซึ่งตั้งใจจะนำงานวิจัยไปใช้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพในพืชสมุนไพร เพื่อต่อยอดในอุตสาหกรรมยาและผลิตภัณฑ์อาหารเสริม รวมถึงมีความตั้งใจที่จะพัฒนาให้การแพทย์แผนไทยมีความทันสมัยมากขึ้น ผ่านโครงการวิจัยที่เชื่อมโยงระหว่างความรู้ดั้งเดิม และวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ เพราะฉะนั้นค่ะ งานวิจัยจึงเป็นเงื่อนไขสำคัญในการสร้างการยอมรับและสร้างความมั่นใจ เพื่อเชื่อมต่อไปสู่การนำใช้ประโยชน์ได้จริง เราไปติดตามฟังการสัมภาษณ์จากอาจารย์ดรทิติสุทธิยุทธกันค่ะ
ผมจบปริญญาตรีที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะวิทยาศาสตร์ ภาควิชาพฤกษศาสตร์ครับผมก็เป็นนิสิตรหัส ห้าสิบหก ครับผมก็จบมาปุ๊บปี หกสิบ ตอนจบเนี่ยก็เป็นความโชคดีครับผมได้รับพระราชทานทุนอนันทมหิดลในแผนกวิทยาศาสตร์ หลังจากนั้นเนี่ยผมจบด้วยพฤกษศาสตร์มาเนี่ยผมก็มีความสนใจในพืชอยู่แล้ว ผมก็เลยสมัครไปศึกษาต่อในมหาวิทยาลัย Purdue University ที่สหรัฐอเมริกา ในสาขาชีวเคมีของพืชหรือ Plant Biochemistry ครับผมตอนผมเรียนนะครับผมเรียนในโปรแกรมที่ชื่อว่าโปรแกรมเกียรตินิยม ซึ่งโปรแกรมนี้เนี่ยมันจะบังคับให้นิสิตในโปรแกรมเนี่ยทำวิจัยมากกว่านิสิตทั่วไป ดังนั้นเนี่ยผมก็จะมีโอกาสได้ลองทำอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับก็ตั้งแต่ลองสกัดสารมา treat เซลล์ประสาท แล้วดูว่าสารนั้นมีผลยังไงต่อเซลล์ประสาทนี่ครับก็จะเป็นการเริ่มแรกเริ่มความสนใจของผมในเรื่องของพืชพืชสมุนไพร หลังจากนั้นผมก็ได้ลองทำ molecular biology หรือว่าชีววิทยาโมเลกุลเรื่องของการตัดต่อพันธุกรรมถัดมานะครับผมก็เลยเลยค่อยๆพัฒนาความสนใจทางด้านนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม ก็ พอเรา เรียนจบปริญญาตรีเนี่ย เราก็เริ่มมองหาแล้วว่าอ๋อด้วยความสนใจเราประมาณเนี้ยอยากเรียนรู้เกี่ยวกับพืชสมุนไพรเนี่ยที่ไหนบ้างที่มีงานวิจัยที่ทำเรื่องนี้ครับผมก็เลยลองไล่หาดูก็ไล่สมัครดูคือภาควิชาครับเป็นภาควิชาที่ค่อนข้างเล็กคือจำนวนนิสิตไม่เยอะมากดังนั้นเนี่ยการเรียนเนี่ยอาจารย์ทุ่ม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 ให้เต็มร้อยมากเลยครับบางครั้งบางคลาสก็เรียนกันสามคนถึงห้าคนและอาจารย์ก็จะพาออกไปเดินป่าก็มีอย่างเงี้ยครับผมหรือว่าในเรื่องของการทำการทดลองเนี่ยเราก็ได้ทำจริงทุกอย่างเลยอาจารย์ก็จะมานั่งดูเองแล้วก็สอนเราทำตั้งแต่ต้นเลยว่า ทำวิจัยเนี่ยต้องทำยังไงเราตั้งคำถามทางวิทยาศาสตร์ยังไงพืชทำอะไรได้บ้างก็สนุกมากครับเป็นภาควิชาที่อยู่แล้วมีความสุขครับผมอาจารย์ทุกคนมีความเป็นครูสูงมาก ตอนอยู่ต่างประเทศเนี่ยด้วยความที่ Purdue University เนี่ยเขาเป็นมหาลัยที่ผูกกับชาวไร่ชาวนารอบในในสหรัฐอเมริกาในรัฐพอสมควรรัฐอินเดียนานะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมที่ชาวนาเขาอะรวมตัวกันมา funding มหาลัย หนึ่งในกลุ่มองค์กรชาวนาชาวไร่ที่เข้มแข็งมากคือชาวไร่ที่ปลูก soybean หรือถั่วเหลือง เขาก็ตั้งขึ้นมาครับว่าเราจะสนับสนุนถั่วเหลืองและเงินให้กับมหาลัยของคุณ ให้มหาลัย คิดนวัตกรรมอะไรก็ได้ให้กับชาวนาเพื่อเพิ่ม demand ของถั่วเหลืองให้เขา ดังนั้นเนี่ยเราก็ไปรวมกลุ่มกันครับมีทั้งวิศวะทั้งเภสัชกร เด็กๆก็จะจับทีมกันเองเพื่อที่จะไป pitch ไอเดียแล้วก็ทำตัว prototype ออกมา ให้กรรมการตัดสินว่าอะไรดีที่สุดซึ่งตอนนั้นเราก็คิด prototype กันก็คือเอาตัวถั่วเหลืองถั่วเหลืองเนี่ยนะครับ มาผสมกับสารพวกไซลิทอลหรือว่าสารบางอย่างเนี่ยปริ้นออกมาให้เป็นหลอดหมึกสำหรับ ทรี ดี Printing เพื่อที่จะเอามาปริ้นเป็นของเล่นจะได้เวลาเด็กกินอย่างเงี้ยครับเด็กจะได้ไม่เป็นอันตรายเผื่อหลุดเข้าปากไปอย่างเงี้ยครับผมก็จะเป็น invention อันนึงซึ่งก็ทำมาแล้วก็ได้ผลตอบรับดีคนชอบกรรมการก็ชอบผมสนับสนุนให้โครงการแบบนี้เกิดขึ้นอย่างมากในประเทศของเรานะครับแต่ว่าประเทศของเราเนี่ยผมคิดว่า เรายังคุยกับ ชาวสวนชาวไร่ไม่พอผมอยากให้เราคุยกับเขามากขึ้นเพื่อที่จะดูว่าเขามีทรัพยากรอะไรที่อยากไปพัฒนาไหมส่วนไหนของเขาที่อยากจะพัฒนามหาลัยช่วยอะไรเขาได้บ้างเขาช่วยอะไรเราเราได้บ้าง คือในในบริบทของอเมริกานะครับชาวนาเนี่ย รวยกันทุกคน เพราะว่า สำหรับเขาเนี่ยการปลูกการเกษตรได้จะต้องเป็นเจ้าของที่ดินก่อนถึงจะทำได้ อย่างของเราเนี่ยกำลังทรัพย์ของชาวไร่ชาวนาเราอาจจะไม่ถึงนะครับแต่ว่าเนี้ยภาครัฐเราก็สนับสนุนได้ ความจริงแล้วเราไม่จำเป็นต้องรอให้ เอกชนหรือชาวเกษตรกรเนี่ยเข้าหาเราอยู่ฝ่ายเดียว เราสามารถไปลงชุมชนหาเขาได้ แล้วคิดโปรเจกต์พวกนี้ครับร่วมกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามันดีมากๆเลยก็คือมันเปิดโอกาสให้นิสิตได้ทำเคสจริง ผมคิดว่าอันเนี้ยมันพัฒนาบุคลากรได้เยอะมาก เพราะว่าเราได้เห็น ผมเนี่ยได้เห็นหลายๆทีมทำนวัตกรรมอะไรต่างๆมากมายเลย นวัตกรรมที่ชนะเลิศนะครับคือเขาเอาน้ำมันจากถั่วเหลืองเนี่ยไปพัฒนาเป็นยากำจัดศัตรูพืช อย่างเงี้ยดังนั้น เกษตรกร happy มาก เพราะว่าเขาได้เอาน้ำมันไปใช้ เขาได้สิ่งที่กำจัดศัตรูพืช ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นปัญหาของเขาไงครับ คือยิงปืนทีเดียวได้นกหลายตัวมากเลย การได้ไปศึกษาที่ต่างประเทศเนี่ย นอกจากเรื่องความรู้ ประสบการณ์ทางด้านการทำแลบโดยตรงแล้วเนี่ย ผมคิดว่าเราเห็นบริบทในประเทศต่างๆที่เปลี่ยนแปลงออกไปแล้วดูว่าการพัฒนาชุมชนของมหาลัยในต่างประเทศเนี่ยเขาทำยังไงครับผม มันก็เปิดโลกของเราให้กว้างขึ้น เราเห็นบริบทที่เปลี่ยนออกไป ไม่ใช่แค่ว่า เราอยู่แต่ในมหาลัยในไทยเนาะ มันก็จะลักษณะการทำงานแค่แบบนึง พอเราไปอยู่มหาลัยเมืองนอกเนี่ยเราเห็นว่า อ๋อ เราเขาใช้คนทรัพยากรบุคคลอย่างไร อย่างเงี้ยครับ แล้วผมคิดว่าหลายๆอย่างเขาสามารถทำได้มีประสิทธิภาพมากกว่าเราอยู่ ซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องที่เราจะต้องปรับตัวและพัฒนาต่อไปครับ ในองค์กรของ มหาลัยใช่ไหมครับ มันก็จะมี โปรแกรมต่างๆ ที่จัด seminar ขึ้น เขาจะมีองค์กรที่รวมนักวิทยาศาสตร์เฉพาะสายเอาไว้ เฉพาะสาขาเอาไว้ อย่างเช่น ตัวอย่างเช่นนะครับเขาจะมี American Society of Plant Biologists ก็คือรวมนักชีววิทยาที่ศึกษาพืชทั้งหมดไว้ด้วยกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมี หลายๆสมาคมแล้วแต่สาขาย่อยลงไป ดังนั้นเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผมทำก็คือเป็นตัวแทนของ graduate student ในการ coordinate งานประชุมวิชาการเหล่านี้นะครับ ผมก็มีโอกาสได้ช่วยเขาทำครับผม หัวข้อวิทยานิพนธ์ของผมมาชื่อเต็มๆ ชื่อ Investigating Biochemical Evolution of Shikonin Biosynthesis ครับผม ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยก็คือการศึกษาวิวัฒนาการเชิงชีวเคมีครับผมของการสร้างสารชิโคนินในพืช ชิโคนินเนี่ยมันเป็นสาร anti cancer ชนิดหนึ่งครับ มันเป็นสารที่พืชสร้างขึ้นมา คือเป็นพืชสมุนไพร แล้วพืชสมุนไพรตัวเนี้ยเขาจะสร้างสารที่ชื่อว่าชิโคนิน ซึ่งมันดีตรงที่ว่านอกจากมันเป็น anti cancer แล้วเนี่ย มันช่วยลดการดื้อ คีโมของเซลล์มะเร็งบางชนิดได้ด้วย ซึ่งการศึกษาของผมเนี่ยครับไม่ใช่การศึกษาเชิงการแพทย์ซะทีเดียว แต่เป็นการถามว่าในต้นไม้ต้นนี้เนี่ยที่สร้างสารขึ้นสารนี้ขึ้นมาได้เนี่ยมันสร้างมายังไง เขาใช้เอนไซม์อะไรในการสร้าง ผลก็คือผมเจอเอนไซม์ตัวหนึ่งครับผมที่มี ความสามารถในการสร้างสารตัวนี้ครับผมก็คือเจอชิ้นส่วนหนึ่งของ pathway ที่เป็นชิ้นสำคัญ แต่เนี้ยต้องบอกก่อนว่าการเจอเอนไซม์หนึ่งตัวเนี่ยนอกจากรู้ว่ามันทำให้สร้างสารนั้นยังไงได้แล้วเนี่ยเราสามารถเอาเอนไซม์นั้นนะมาใช้ต่อได้ในแอปพลิเคชันอื่นๆ อย่างเช่นตอนนี้ที่อาจารย์ของผมเขากำลังทำต่อในฝั่งอเมริกาก็คือเอาเอนไซม์ตัวเนี้ย ไปสร้างสารให้กับมะเขือเทศ เพื่อที่ว่าเวลาเอามะเขือเทศมีสารตัวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาเอาไป metabolize ต่อเป็น anti antioxidant ตัวอื่นๆได้ งานในส่วนผมเนี่ยก็คือผมหายีนตัวนั้นออกมา แล้วก็ characterize ก็คือการศึกษาว่ายีนตัวนั้นทำงานยังไง นะเนี่ยผมก็จบ thesis ของผมไป แล้วพอเราเข้าใจทำการทำงานของเราแล้ว อาจารย์ professor เขาก็ไปต่อยอดว่าอุ้ยจากการทำงานของเอนไซม์ตัวนี้นะทำหนึ่ง สอง สาม สี่ได้ เอาไปใช้ทำอะไรได้อีก ถ้าเราจะตัดต่อมัน ดังนั้นการศึกษาของผมเป็นการศึกษาพื้นฐานมาก คือการถามคำถามว่า คุณสมบัติในสิ่งมีชีวิตนี้คืออะไร ส่วนการเอาไปพัฒนาต่อยอดเนี่ยมันก็จะเป็นขั้นถัดจากนั้น ซึ่งมันก็จะต้องอาศัยความรู้พื้นฐานตรงนี้ครับว่าเอนไซม์ตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง ตอนนี้ผมเป็นอาจารย์อาจารย์ประจำภาควิชาพฤกษศาสตร์นะครับผมในคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับผมซึ่ง การเป็นอาจารย์ในภาควิชาที่ผมจบมาเนี่ยก็จะได้สอนในสิ่งที่ผมไปเรียนมาด้วยแล้วเราก็รู้ว่าโอเคตอนเราเป็นนิสิตเนี่ยเราเรียนอะไรมา และพอเรากลับมาเนี่ย อะไรที่เราอยากปรับอยากเปลี่ยนอย่างเงี้ยครับผมก็จะเป็นหน้าที่หลักของผมอีกหน้าที่หนึ่งที่ผมตั้งใจจะทำมากในฐานะนักเรียนทุนนันทมหิดลก็คือทำงานเพื่อสังคมในฐานะ ชมรมศิษย์เก่าใช่ไหมครับผมก็จะมี ทำรายการปันปัญญาอยู่ครับผมคู่กับ ทีมงานอีกหลายๆท่านที่เป็นนักเรียนทุนด้วยกันครับผมนอกจากนี้ผมก็จะช่วยรับผิดชอบในส่วนของ การประชาสัมพันธ์และกิจการนิสิตของคณะวิทยาศาสตร์ส่วนหนึ่งครับผม ก็จะเป็นหน้าที่ของการประชาสัมพันธ์หลักสูตรแล้วก็การดูแลกิจกรรมต่างๆของนิสิตให้นิสิตมี well-being ที่ดีให้นิสิตมี soft skill ที่พัฒนาโปรเจกต์วิจัยตอนนี้ผมทำอยู่ค่อนข้างหลากหลายครับมีอันนึงที่ทำอยู่เป็นรูปเป็นร่างก็คือการ พัฒนาข้าวให้เป็น ส่วนเปลี่ยนเปลี่ยนจากข้าวที่เป็นอาหารนะครับผม ให้เป็นข้าวที่เป็น cosmetics หรือว่าให้ข้าวเนี่ยสามารถสกัดสารสำคัญต่างๆออกมาได้ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นประเทศปลูกข้าวเยอะ แต่ว่าแนวโน้มการกินข้าวของคนทั่วโลกมันน้อยลง ดังนั้นเนี่ยประเทศไทยเนี่ยก็ควรจะมีวิธีการในการ repurpose ข้าวเอาข้าวมาทำอย่างอื่นบ้างนอกจากเอามากิน อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของไม้ดอกไม้ประดับ อันนี้ผมก็จะมีนักเรียนที่ พัฒนาพันธุ์ไม้ประดับอยู่ ให้มีไม้ประดับพันธุ์สวยๆอันใหม่นะครับผมก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่ง แล้วก็เป็นงานวิจัยทางด้านสมุนไพรครับเพราะผมก็จบตรงสมุนไพรมา สิ่งที่ผมตั้งใจจะทำก็คือศึกษาว่า เราจะปลูกสมุนไพร อย่างไรให้มีคุณภาพให้มีสารสำคัญที่เยอะมากขึ้น เพราะว่าความรู้ตรงนี้ครับเป็นแกลบใหญ่มากหรือว่าเป็นสิ่งที่อุตสาหกรรมอยากได้ แต่ต้นทางอ่ะ ไม่รู้อะไรเลย เราปลูกเวลาเราปลูกต้นไม้ครับผมปลูกสมุนไพรเราก็ปลูกปลูกไปตามที่เราปลูกมา แต่ว่าไม่ค่อยมีการวัดจริงจังว่า ทำยังไงดีให้ปลูกแล้วเราได้คุณได้คุณภาพที่ดีหรือว่าได้สารสำคัญที่เยอะมากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นโจทย์ที่ผมตั้งใจจะทำแล้วก็ตั้งใจที่จะเผยแพร่ความรู้ตรงนี้เนี่ยลงไปสู่เกษตรกรให้เขามีความรู้มากขึ้น มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากทำเลยก็คือเรื่องของ lifelong learning ครับผม ซึ่งผมอ่ะเป็นคนชอบทำ tissue culture หรือเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อมาก ซึ่งการปลูกพืชแบบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยมีมาแล้วกว่าร้อยปี แต่ว่าเทคโนโลยีนี้มันยังไม่ลงมาสู่เกษตรกรอย่างจริงจัง ดังนั้นสิ่งที่ผมตั้งใจจะทำก็คือทำแพลตฟอร์มหรือว่าทำคอร์สสำหรับ เกษตรกรที่สนใจในการมาเรียนศึกหรือศึกษาเรื่องการทำเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ เพื่อที่เขาจะได้ปรับไปใช้กับธุรกิจของตัวเองครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่อยากทำและเดี๋ยวจะพยายามทำให้เกิดขึ้นมา ในส่วนของความรู้สึกที่เป็นผู้ได้รับพระราชทานทุนอานันทมหิดลนะครับผมผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้รับทุนนี้ เพราะว่าทุนนี้เนี่ยนอกจากจะให้โอกาสผมไปศึกษาต่อต่างประเทศแล้วเนี่ยก็ให้โอกาสผมในการกลับมาทำงานเพื่อตอบแทนสังคมครับซึ่งเป็นสิ่งที่ผมตั้งใจจะทำให้ได้อย่างสุดความสามารถครับ
เป้าหมายของงานวิจัยต้องสามารถนำไปใช้ได้จริงนะคะ เพื่อสร้างประโยชน์ที่จับต้องได้ให้กับสังคมไทย อย่างที่อาจารย์ดรทิติสุทธิยุทธให้ความสนใจที่จะพัฒนาพืชสวนและพืชสมุนไพรไทย ให้มีสารสำคัญเพิ่มขึ้น เพื่อนำไปต่อยอดสู่งานอุตสาหกรรมยา และผลิตภัณฑ์อาหารเสริมต่อไป รวมถึงบทบาทสำคัญค่ะในฐานะอาจารย์ที่สร้างนักพฤกษศาสตร์รุ่นใหม่ ที่จะสามารถนำความรู้ด้านพฤกษศาสตร์ ไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์ในวงกว้างค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือความสำเร็จอันเนื่องมาจากหนึ่งในพระราชดำริเพื่อพัฒนาคน มูลนิธิอนันทมหิดล วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ ลาไปก่อน พบกันได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ